สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับเก่งค่ะทางช่อง Channel YouTube นะคะ โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ และเช่นเคยเลยค่ะมาพบกับเก่งนะคะ ก็จะต้องมีรถนะคะ สวยๆ มาให้พี่ๆได้ชมกันวันนี้ รุ่นที่เก่งเลือกนำมาค่ะ เป็น ฟอร์ด Ranger นะคะ รุ่น XLT ค่ะ สี่ ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดามาในราคา แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะว่าวันนี้สุดหล่อคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากที่ด้านบนฝากระโปรงเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปนะคะ ทรงเตี้ยมาในสี two-tone นะคะ สีดำเงาที่เหมือนกับตัวรถเลย ตัดด้วยสีดำด้านเพิ่มความมีมิตินะคะ ให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นครอบไฟหน้าเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟของเรามากยิ่งขึ้น รวมถึงเก่งเปลี่ยนนะคะ ไฟเป็นไฟมัสแตงด้วยนะคะ แบบนี้เลย เป็นวงแหวนนะคะ แล้วก็เป็นครีบ เดี๋ยวเก่งจะแนบนะคะ รูปภาพไว้ให้ด้านบนนะคะ แล้วก็รวมถึงชุดแต่งค่ะ ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ประกอบไปด้วยกระจังหน้านะคะ มาพร้อมอักษร Ford นะคะ ลูกค้า request มาอันนี้ต้องการอักษร Ford เป็นสีดำนะคะ แต่พี่ๆสามารถเลือกได้ว่าจะต้องการเป็นอักษร Ford สีอะไร รวมถึงไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้วย แล้วก็ไฟรูปตัว C แสงสีขาวนะคะ อันนี้มาในชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ทั้งหมดเลย รวมถึงซุ้มล้อด้วยค่ะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แบบไม่มีหมุดนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใดเลยนะคะ แต่ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนาเลยทีเดียว ถัดลงมาค่ะ เป็นล้อนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นแม็กนะคะ ลายลายวาเปอร์ จับคู่มากับยางมอนสเตอร์นะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ บอกเก่งได้เลยว่าต้องการเป็นแม็กและจับคู่กับยางอะไร ในส่วนของตัวครอบแก้มค่ะ ตัวนี้เป็นปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ Minor Change มา ครอบแก้มปกติแล้วจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ว่านี้ทำให้เป็นครอบสีดำนะคะ เพื่อให้ match กับชุดแต่งตรงจุดอื่นที่มาจากโรงงาน เช่นตัวครอบแก้มค่ะ มือจับนะคะที่มาในสีดำเงา และที่เพิ่มเติมให้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดค่ะ มาในสีดำด้าน ตัวนี้ก็ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีเลยด้านบนนะคะราวหลังคาที่มาในสีดำค่ะ และก็กันสาดเข้ารูปสีชิ้นตรงรุ่นแบบนี้เลย ฟิล์มพี่ๆสามารถเลือกความเข้มได้นะคะ ว่าต้องการความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์ คันนี้ติดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันค่ะ ด้านท้ายรถก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันที่มาในสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ใช้งานบ่อยก็จะเหมาะมากๆที่มาในสีดำด้านนะคะ ด้านท้ายรถจะสังเกตว่ามีสติกเกอร์นะคะลายกราฟิกอันนี้ลูกค้าดีไซน์เองเลยนะคะ เลือกเป็น Ranger Ford Performance นะคะ ถ้าเป็นพี่ๆก็สามารถเลือกลายสติกเกอร์กับเก่งได้นะคะ ออกแบบได้เลย เอ่อถัดมาเป็น roll bar ค่ะ roll bar เหล็กนะคะของ Hamer ทรงขายาวนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้านบนด้วยนะคะ ใช้งานได้จริงๆนะคะ ถัดมาด้านท้ายรถจะเป็นครอบไฟท้าย เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟของเรามากยิ่งขึ้น รวมถึงนะคะกันชนเหล็กนะคะของ Hamer เช่นกัน มาพร้อมกับไฟถอยด้วยนะคะ และห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้เลยค่ะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ เซ็นเซอร์ยังคงใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีผลกระทบแต่อย่างใด ด้านฝาท้ายค่ะ ก็จะมีตัวเบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ลายกราฟิกค่ะคำว่า Ranger อันนี้ลูกค้าก็ดีไซน์เองเช่นกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเก่งพามาดูนะคะ รอบคันแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันภายในนะคะ ว่าภายในตัวปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ พี่ๆหลายคนคงจะจำได้นะคะ อ่ะ ตอกย้ำความหรูหรานะคะ ในส่วนของ minor change มาแล้วก็ต้องมีอะไรที่ดีและเด่นเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นนี้เลยนะคะ แผงประตูข้างเป็นหนังนะคะ และภายในก็เช่นกันค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความหรูหรานะคะ แล้วก็ในส่วนของการดูแลทำความสะอาดก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ เดิมแล้วเป็นเบาะผ้านะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เช่นกันหุ้มหนังนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีน้ำหนักขนาดเบา ในส่วนของปุ่มต่างๆนะคะ ทางด้านขวาจะเป็นตัวข้อมูลการใช้งานการขับขี่นะคะ แล้วก็ ข้อมูลตัว Cruise Control ระบบ Cruise Control นะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุม Multifunction ในส่วนของตัววิทยุนะคะ และนี่เลยค่ะ หน้าจอค่ะ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับตัวเมนูภาษาไทยด้วย และมีโทรช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าด้วย หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ Airbag สองใบนะคะ คู่หน้า เป็นไงบ้างคะ Minor Change มาแล้วนะคะ ไม่มีอะไรดีนี่เป็นไปไม่ได้เลย คันนี้บอกเลยค่ะว่าสวยหล่อและเท่มากๆ ลงตัวมากๆเลยนะคะ ทุกจุดค่ะที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ บอกเก่งได้นะคะ ชุดแต่งต่างๆ พี่ดูย้อนหลังได้นะคะ ในช่อง Channel YouTube เอ่อ โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ค่ะ ก็สามารถไปดูได้เลยนะคะ ว่าต้องการแต่งแบบคันไหนยังไงนะคะ ส่งรูปหรือคลิปมาให้เก่งได้นะคะ ยินดีดูแลพี่ๆทุกๆท่านเลย ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็บริการเหมือนกันหมดเลยลูกค้าทุกท่านสำหรับเก่งเสมอนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมเปิดนะคะ การแจ้งเตือนที่กระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งนะคะ วันนี้ขอนำเจ้าสุดหล่อคันนี้ไปส่งมอบก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงนะคะ ก็ ทักช่องทางการติดต่อที่เก่งกำลังจะขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สอบถามโปรโมชั่นนะคะ แคมเปญแต่ละเดือนนะคะ ได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ